ของชำนะคะพี่ๆเราเปิดร้านขายของชำนะคะ
เอ้ยไม่ใช่ขนมปัง ไม่ใช่นมคนเน่นะ
ลืมแล้วลืมแล้วนะคะลืมแล้วนะคะ
นี่เป็นคนเล่นเฉย
พี่เอิม เมื่อยคอแล้วปวดคอแล้วปวดหัวแล้วปวดหูแล้วปวดหูแล้วไม่อยากฟังใครบางคนนะคะ
ยิเร็ว เร็วเถอะอย่าโม้อ้วน
เราต้องเจอความแบบเป็นแบบนี้ทุกเวลาแล้วก็ทุกวัน
เร็วเถอะเดี๋ยวมืดแล้วอ้วนมันลีลาเกินนะเร็วเถอะ
เนี่ยเห็นไหม
เร็วเถอะ
ไอด้วยเนี่ยคุยกับใครเนี่ย
เมื่อบอกแฟนแล้วอ้วน นี่แฟนน่ะเมื่อน่ะ
คุยเรื่องไหน
โม้
ตอบเรื่องนั้นพอพูดเรื่องนี้ก็เอาเรื่องนั้นพอพูดเรื่องนั้นก็เอาเรื่องนี้
เร็วเถอะ เออ ยุงกัดแล้วเนี่ย เร็วเถอะอย่าโม้ยุงกัดแล้ว
เราต้องเจอเป็น ทุกวันค่ะ
โม้แล้วยุงกัด
เดี๋ยวทุกวันเดี๋ยวยุงกัดอีกยังไม่มืดด้วยยุงกัดบินบินบินอยู่เนี่ย
เอ้ยเว้ย เด็กคนนี้ นู่นน่ะบอกไฟ
อ่ะพี่หลมเอ้ยสัมภาษณ์
ดังแล้วนะคะ
รักเมตตาค่ะ เดี๋ยวแต่
เออค่ะ
พอแล้วเมื่อยปากแล้วถามแค่ครั้งเดียวเอาสองเรื่องเลยเมื่อยปากเมื่อยหูเมื่อยตาปวดตรงนะ
อ๋อนอน
ปวดตรงนี้
ไทย ตรงนี้